ว่าไงคนสวย เล่นเก้าอี้อยู่เหรอคะ เล่นน้ำเสร็จแล้วขึ้นมา อาหารประจำชาติ คือ ข้าวเหนียวหมูทอด เหมาะกับการมาเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่งข้าวเหนียวหมูทอด กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม ยัดหายยัดหาย ใช่ไหมคะ กินเยอะมากๆอ่ะ ตักให้หลายรอบมากๆ อิ่มเลย อืม ขึ้นจากน้ำมาจะหิวโซ พี่ภาวินคะ พี่ภาวิน ลูกไม่เล่นแล้วเหรอ เก่งอ่ะ ไม่ใส่รองเท้าด้วย เพราะว่าถ้าใส่รองเท้าแล้วมันจะเปื้อนไง ไหนอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ยังไง วีซ่าให้หม่าม้าดูหน่อย วีซ่าให้หม่าม้าดูหน่อย เมื่อกี้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ยังไง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ยใจเย็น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  ไม่เป็นไรไม่อ้ายทางไหนนั่งทางนี้อาจจะได้ไม่ตกอ่านั่งทางนี้ได้ไม่ตก นั่งทางนี้ได้ไม่ตก เอ๊ น้องจะแค่เดินเฉยๆลูกน้องไม่นั่งหรอกภาวินทำไมขี้โมโหอย่างนี้ล่ะคะ ใจเย็นๆกับน้องหน่อยลูก
น้องเสียใจเห็นไหมน้องร้องไห้อย่างนั้นอ่ะ
ดูดู ดูน้องหน้าโกรธอีกแล้วน่ะ
เออน้องน้องเสียใจเห็นเปล่า
อืม น้องหน้าโกรธแล้วเนี่ย
เอด้าไม่ต้องเสียใจลูกหาป๊าป๊ามาเอด้ามา หาป๊าป๊าเร็ว ไม่ต้องเสียใจหรอก
ทำไม
ไม่ต้องเสียใจค่ะ
น้องโกรธอีกแล
เออไม่ต้องเสีย้ใจไม่ต้องเสียใจ
วน้องเมื่อกี้น้องก็เล่นอยู่ดีๆนะลูกเอ
เออไม่ต้องเสีย้ใจนะไม่ต้องเสียใจนะ
ย เวลาบอกน้องอะบอกไม่ชอบก็บอกน้องดีๆ
พี่วินพี่วินเขาชอบไอ้นี่ไงชอบโมโหไม่เป็นไร
หืม อย่าไปโมโหน้อง
เออพี่วินโมโห ไม่เป็นไร
เข้าใจปะคะ
เสียใจ โอเค
มันจะเข้าบ้านอนุ
มันไม่ใช่บ้านเราจะเข้าได้ไงล่ะหืม อันนั้นไม่ใช่บ้านเราเข้าไม่ได้ค่ะ
ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กัน
เล่นน้ำเรียบร้อยเมื่อกี้ น้ำเย็นเย็นใช่ไหมภาวินเล่าให้ฟังหน่อยภาวินหนาวเลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย ตัวสั่นอีกแล้วขี้มูกไหลอีกแล้ว ขี้หูมีขี้หู มีแค่ขี้หูหน่อย หืม น่าดูดูดูบรรยากาศดู เห็นไหมถ่ายไปตรงนู้นเห็นไหมเมื่อกี้ภาวินเล่นมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นไง ภาวินเดินไปเล่นมอเตอร์ไซค์เลยเดี๋ยวมาม่ามาม่าฟิล์มหน้าไป อ่ะเดินไปเลยเดี๋ยวมาม่าฟิล์มมาอ่ะเดินไป เดินไปเดี๋ยวมาม่าเดินตามไป
หยิบให้ป๊าป๊าหน่อยถือ
เดินไป เดินไปเร็วโอ้
อ่า ป๊าป๊าขอเลย
กิ้งเลยกิ้งเลย
ถือให้ป๊าหน่อย
แหมฟอร์มฟอร์ม เอาไป เดินไป เอาจะเล่นหรือเปล่า เร็วไปตรงไหนมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนเร็วๆ มาขึ้น เก่งเห็นไหมเก่งเดี๋ยวเก่ง ไหนทำไงแล้วทำไง แล้วทำไงโอ้โหสีเดียวกับไอ้นี่อะไรสีเดียวกับมอเตอร์ไซค์เลย สี blå กับสี gul อะ นู่นบ้านเราอยู่ตรงนู้นค่ะ โอ้โหพาวินพาวินดูเงาตัวเองเหรอโอ้โหโยกโยกโยก ไปพอแล้วนะถ้างั้นพอแล้วนะปากลับ กลับยังจะเล่นอีกไหม จะเล่นอีกไหม
ละมันนี้
แล้วอันนู้นขึ้นได้ป่ะอันนู้นขึ้นได้ป่ะ ขึ้นยังไงอันเนี้ย อันนี้ขึ้นยังไงอ่ะ อันนี้ต้องนั่งยังไงโอ้โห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  โอ้ยพาวินโอ้โหเก่ง แข็งแรงอยู่นะ เออ sitta i mitten เลยเหรอแล้วทำไง เอาขาออกมาเลยโอ้โห <laughs> อันนี้น้องเล่นได้ให้น้องนั่งตรงกลางได้
อุ๊ยคือบี
ฮุสฮุสบีเหรอฮุสบี งาลงยังไงป้า อ่าให้ดูบรรยากาศแค่นี้แหละค่ะไปแล้ว
ไม่ไป
ไม่ไปไหนล่ะ มาม่าไปทำงานบ้านก่อนเก็บทำความสะอาดก่อนมาม่ายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเนี่ย พาวินเดี๋ยวมาม่าไปเล่นน้ำอีกอีกรอบได้ปะ เราจะไปที่รุชคอน่าอ่าไหนปีนขึ้นไปสิ ปีนขึ้นไป เอาปีนขึ้นไป ขึ้นไปค่ะ
มานิว
มาขึ้นไปค่ะ ไหนโชว์ความแข็ง
ให้หมาม่าจับ
อ่าทำได้พาวินทำได้ลูกเออทำ
ให้หมาม่าจับ
อ่าได้ขึ้นไปก่อนสิ ขึ้นไปก่อนสิ เออเออเออนั่นเหยียบเหยียบสีแดงเหยียบสีแดงด้วยเหยียบตรงสีแดง เออแล้วก็จับเออ เออ พาวินก็จับตรงนี้ได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจับตรงเนี้ยจับตรงนี้ อ่า ไปถ่ายถ่ายให้ติดน้ำดีกว่าดูวิวสวยๆนี่ นี่อย่างนี้ดีกว่าเห็นไหมเห็นวิวด้วยโอ้ยตาเห็นคนชุดว่ายน้ำ เดินมา หน้าดำหมดแล้วน่ะ แล้วไงอีก อืมนะเดี๋ยวมามาต้องไปรอด้านโน้นนะ เพราะว่าพาวินจะโอแกรุชคอน่า
มืดมืด มืด มืด
โตแล้วปีที่แล้วยังเล่นไม่ได้เลย ปีที่แล้วก็มาเล่นอันนี้แหละ มาที่นี่ครั้งหนึ่ง แต่อยู่บ้านหลังใหญ่กว่านี้ แต่ปีนี้อยากอยากอยู่ใกล้ริมน้ำ เออ ริมน้ำไม่ได้แปลว่าแพง
ไม่ลื่นเลย
ริมน้ำไม่ได้แปลว่าแพงนะ เพราะว่ามีแต่ห้อง มีแต่ที่นอนแล้วก็มีที่ทำครัวนิดหน่อย แต่ไม่มีห้องน้ำ ต้องไปเข้าห้องน้ำส่วนกลาง
ที่นี่กิน
ใช่เหรอ นู่นห้องน้ำส่วนกลางคือบ้านหลังแดงๆ เนี่ย
บ้านหลังแดงแดง
หลัง หลังนี้ อ่า หลังนี้ ส่วนหลังนี้ก็จะเป็นที่ทำกับข้าวอะไรพวกนี้ ส่วนกลาง เนี่ยเดินมานิดเดียว บ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยบ้านอยู่ตรงหลัง หลังสนามเด็กเล่นเนี่ย แล้วก็เดินขึ้นไปตรงเนี้ย เด็กๆถ้าปวดฉี่ให้ฉี่ในถัง แล้วค่อยทิ้ง ค่อยเอาไปทิ้ง อืม ฝึก อ่า ฝึก ถอดรองเท้าได้แล้วนี่ ไม่ขยงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ หือ อากาศดี พรุ่งนี้ก็ดีอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้รู้สึกจะร้อนกว่านี้ด้วยมั้ง เดี๋ยวมามาเช็คอากาศอีกทีว่ามันเปลี่ยนหรือยัง แล้วที่นี่อากาศเปลี่ยนทุกวัน ตอนแรกเช็คมาคือดีวันนี้กับพรุ่งนี้ โอ้โห อ้าว ไม่เห็นช่วยเลย ไม่เห็นช่วยเลย ไม่ต้องช่วยแล้วเหรอ โอ้โห เก่ง โอเค ไปละ นานละค่ะบ๊ายบาย
ไม่ไป
บ๊ายบายแล้วนะ
ไม่บายบาย
บ๊ายบาย เพราะว่าหม่าม้า
ไม่บายบาย
เพราะว่าหม่าม้าจะปิดแล้วหม่าม้าก็จะดูพี่ภาวินเล่น แต่หม่าม้าจะปิดก่อน โอเค โอเค
โอเค
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย ด้วยภาพเสื้อบอลของพี่ภาวินนะคะ เบอร์สิบ มันคือใครเบอร์สิบ ต้องชื่อนี่แน่เลย อีซัก อีซัก น่าจะใช่ อืม ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว